เรื่องก็
นัตตี้ถามเรื่องกระแสข่าวเลยครับกับอาเล็กธีรเดชเป็นไงฮะ
ค่ะก็เป็นพี่น้องกันค่ะก็เป็นรู้จักกันเพราะว่าพี่อเล็กเป็นเพื่อนของเพื่อนใช่
จริงๆแล้วเราสองคนรู้จักกันมานานหรือยังอะฮะ
ไม่นานค่ะแต่เพื่อนของพี่อเล็กเนี่ยรู้จักกันมาสักพักแล้วเพราะเรียนโรงเรียนเก่าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เราเคยไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนไหมฮะ
ไม่เคยไปไหนด้วยกันสองคนเลย
กับงงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไหมฮะว่าเรามี
อาจจะแบบเกินจริงไปนิดนึงใช่มันจริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยคือรู้จักจากเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไปคุยกับพี่เล็กอยู่ไง อ่า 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 งงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไหมฮะแมตตี้
อะไรนะคะ
งงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไหมฮะนัตตี้
ก็นิดหน่อยแบบทำไมรู้แบบอะไรขนาดนั้นใช่รู้เยอะ
อ่า เราได้มีการติดต่อพูดคุยกับเล็กไหมฮะหลังจากมีข่าวขึ้นมา
ก็มีค่ะก็มีบ้างเพราะว่าโทรไปว่าเออแบบจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจะตอบยังไงดีให้มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนปรึกษากันปกติเพราะว่าพี่เราสองคนต่างรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรใช่ๆเหมือนโทรไปแค่ครั้งเดียวก็คือโทรกันนาทีกับอีกไม่กี่วิด้วยซ้ำนิดเดียวมากค่ะ
อ่า อ่า
กระแสที่มาถึงเราเป็นยังไงบ้าง
เรื่องข่าว กับเราตอนนี้ก็
ผล
โอเคคนก็มาถามเยอะแต่ว่าเป็นเพื่อนอะเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าแบบอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
มีโดนถล่มในไอจีบ้างไหม
ๆยังนะเรื่องยังถามว่ายังไม่โดนว่ายังไม่โดนอะไรก็ถือว่าไม่ได้แบบเครียดขนาดนั้นนะคะ
แต่ส่วนหนึ่งหลายคนจะมองว่าเออเรามาเกาะกระแสเล็กดังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ อย่าให้มองเป็นแบบนั้นเลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำงานของหนูอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วบ้าง
อย่างนี้ความสัมพันธ์สองคนมีโอกาสจะพัฒนาไหมคะ
ไม่นะคะคิดว่าไม่นะเพราะว่าตอนนี้คือก็เป็นพี่น้องกันแล้วคือช่วงนี้ที่เป็นข่าวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คุยกัน ด้วยแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างที่บอกคือรู้จักกันเจอแค่ครั้งเดียวจริงๆค่ะไม่ได้มีอะไรเลยใช่
พอเป็นข่าว
ยังมีไปเจอหรือยังมีคุยส่วนตัวกันอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะล่าสุดก็คือที่บอกไปเลยค่ะใช่ที่โทรไป LINE ไปว่ามีข่าวแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรึกษา
แต่อเล็กส่วนตัวอเล็กก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมตอนที่ลงไป
ไม่เขาพี่อเล็กขอโทษค่ะเราโอเคตรงนั้นพี่บอกขอโทษกับทุกรายชื่อที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เหมือนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเออไม่เป็นไรเราเข้าใจใช่
อย่างที่บ้านเราว่าไงบ้างที่บ้านเขารับรู้ข่าว
มันก็เกิดขึ้นได้ ที่คุณแม่เขาก็รู้เขาก็
คุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ย
เขาก็เครียดอะเออแต่ก็คือเขาก็เข้าใจอะค่ะว่ามันเป็นยังไงให้ถ้าสมมุติว่ามีนักข่าวมาถามก็ว่าให้พูดความจริงไป
ส่วนตัวนัตตี้เองครับมีคนที่คุยอยู่บ้างไหมฮะ
มีคนที่
ที่คุยอยู่ด้วยที่ไม่ใช่อเล็ก
มีคนคุยอยู่ไหม
ไม่ค่ะตอนนี้ก็มีคนคม <laughs> ก็อาจจะตอนนี้ก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นน่ะค่ะยังไม่ได้แบบเป็นแฟนเป็นอะไรแต่มีบ้างค่ะช่วงนี้ตอนนี้จริงๆก็ ถือว่าก็ ยัง
เป็นเพราะว่าเราโสดด้วยนะหรือเปล่าครับเขาเลยโฟกัสไปว่าเอ้ยเราจะมาคุยกับเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงอย่าง อาจจะเป็นได้มั้งคะแต่คือพอดีแนทก็ไม่ได้แบบ ค่ะ ค่ะ
พอมีกระแสข่าวมาอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเล็กเนี่ยสุดท้ายก็ต้องห่างออกกันไปเลยหรือเปล่า
คือจริงๆเดิมเนี่ยอย่างต้องบอกพี่ๆก่อนว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแต่พอมีข่าวขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยจริงถ้าสมมุติว่าเราแบบเฮ้ยไปเป็นอาจจะแบบคุยกันมากกว่าเดิมหรือคุยกันเหมือนเดิมมันก็อันตรายแล้วคนก็จะคิดแล้วว่าแบบอย่างเป็นประเด็นอีกอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าแบบไม่มีอะไรก็ไม่ต้องคุยกันดีกว่าใช่มันแบบแต่ว่าไม่ได้โกรธกันค่ะใช่เป็นพี่ที่ดี
ถ้าสมมติว่ามันในวันหนึ่งมีโอกาสมาร่วมงานกันทำงานกันในวงการมีทำงานกันได้ไหม
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยค่ะใช่